วันนี้จะมาเพิ่ม เครื่องเสียงรถยนต์ที่ไม่มีบลูทูธ เป็นเครื่องเสียงธรรมดา ที่มีช่องต่อ แจ็คเล็กๆแบบนี้ โดย มีวิธี แบบง่ายๆคือใช้บอร์ดบลูทูธ 5.0 VHM-314 ลักษณะแบบนี้ หาซื้อได้ตาม ช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือ Shopee วิธีการต่อใช้งานแบบง่ายๆเริ่มจาก เสียบแจ็ค ตัวเล็กๆ ทางนี้เข้าไปที่ บอร์ด บลูทูธ โดยจะมีช่องต่อสัญญาณอยู่แล้ว แล้วทำการเชื่อมต่อ ปลั๊กจากที่จุดบุหรี่ โดยเพิ่ม ช่องที่มีสัญญาณ USB 5 โวลต์ มาเข้า ช่องที่มีการเชื่อมต่อ ไฟเลี้ยง ไมโคร USB ด้านนี้เลย เสียบเสร็จแล้ว ก็ ทำการเปิดเครื่อง โดยกด ที่เครื่องเสียงรถยนต์ไปที่ช่อง AUX เมื่อเปิดไป AUX แล้วก็ เข้าไปที่โทรศัพท์มือถือ เข้าไปที่ YouTube ทำการเปิดบลูทูธ ก็จะเจอสัญญาณของบลูทูธขึ้นว่า VHM 314 ซึ่งเป็นรุ่นของบอร์ดบลูทูธ ทำการเชื่อมต่อ บอร์ด ซิงค์เข้ากับเครื่องเสียงรถยนต์ ทำการเปิดเพลงฟังได้เลย นี่คือวิธีง่ายๆสำหรับ เครื่องเสียงรถยนต์ที่ไม่มีบลูทูธ อีกรูปแบบหนึ่งที่มีช่องเสียบแจ็คเล็กๆแบบนี้